นะแปลงนี้อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ อยู่ใกล้เซ็นทรัลใกล้บิ๊กซีนะ ใกล้ สิ่งอำนวยความสะดวก มาดูนะครับในบ้านเราให้อะไรบ้างเนาะหลังนี้ลูกค้า อยู่กันสองพี่น้องเนาะนะทำไว้สามสามห้องเผื่อแม่ได้มา พักด้วยอะไรด้วยนะครับเนี่ยก็ได้ห้องโถงกว้างๆนะอันนี้หลอดไฟเห็นไหมครับเราแถมเป็นโคมโดนัทให้นะฝ้าหลุมแต่ไม่ซ่อนไฟห้องหลักก่อนนะครับอยู่ใกล้ๆโซนในเมืองก็อยากได้บ้านเพื่อเอามาให้ที่ทำงานเนาะ ห้องนี้คูณ สามจุดห้า แล้วก็เพิ่มห้องน้ำไปอีกสอง หนึ่งจุดห้า เป็นประมาณหกนะถ้ายาวรวมถึงห้องน้ำห้องน้ำเราก็ก่อเบิ้ลให้ด้วยนะครับมันก็จะทำให้พื้นที่มัน แคบมาอีกหน่อยนะฮะเราต้องคุยกันตั้งแต่แรกนะถ้าจะมาเอาก่อเบิ้ลนะครับเห็นไหมฮะก่อเบิ้ลแถมฝักบัวแถม ตัวดูดอากาศสิบนิ้วให้เรียบร้อยดูห้องที่ไว้รับแขกนี่ก็ก่อเหมือนกันนะครับเลยออกมานิดนึงเลยไม่ได้เป็น โซนอ่าแห้งโซนเปียก เนาะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเราออกแบบไว้เนี่ยมันก็จะชิดไปนู่นเลยนี่ลูกค้ามาขอทีหลังนะครับเนี่ยถ้าสร้างเสร็จเนี่ย หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ได้สบาย หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับคุณได้ที่ดินห้าสิบตารางวามาดูข้างหลังครับยังเหลืออีกเยอะเลยนะพื้นที่ข้างหลังเราก่อขึ้นมาอะไรอะไรมาได้อีกเยอะแยะเลยนะอันนี้น่าจะเป็นห้องสำหรับแขกที่มาเยือนนะฮะห้องนี้ก็จะเป็น อาจจะเล็กนิดนึงสามคูณสามนะ มาดูข้างหลังเนี่ยนี้ห้องครัว นะห้องครัวอันนี้แถมให้หมดนะครับนี่แถมให้จะเลือกหลุมหรือสองหลุมอันนี้ลูกค้าเลือกหนึ่งหลุมนะเนี่ยมาดูข้างนอกยังเหลือพื้นที่กว้างๆเลยเทแล้วแล้วถ้าเรามุงเพิ่มเนี่ยก็จะได้พื้นที่อีกซักล้างเป็นห้องครัวอะไรได้อีกเยอะเลยเห็นไหมครับ นี่ห้าสิบตารางตัวบ้านอยู่อันนี้น่าจะเป็นแปดสิบห้านะลูกค้าเพิ่มอีกนิดนึงให้เป็นสามห้องนอนนี่อันนี้แถมให้นะครับแทงน้ำปั๊มน้ำ ครอบครัวเล็กๆเนี่ยอยู่ได้แต่ถ้าจะเพิ่ม full size ได้ถึงสามห้องนอนนะสามห้องนอนก็เพิ่มอีกแสนหรือสองแสนก็มาดูเอาว่าจะเพิ่มเป็นแปดสิบหรือเก้าสิบจะเพิ่มเป็นร้อยก็ได้นะครับเต็มทำเต็มได้เนี่ยยังเหลือพื้นที่เยอะเลย